เอาหัวหัวเข็มขัด
สวัสดีค่ะ
หัวบอดแต่เป็นขาว
และนี่ก็คือเอ่อคลาสนะคะ Human and Culture นะคะของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ
แล้วใส่ไงเกงดำ
เอกนิเทศศาสตร์ค่ะ จะเห็นข้างหลังนะคะ คนแรกค่ะ จังไรส์ค่ะ คนที่สองดาวิชีค่ะ คนที่สามค่ะบิ๊กแบดค่ะ
คนที่สี่ค่ะ
ส่วนคนที่สี่ชื่อน้องจูเนอร์ค่ะ
จูเนอร์ค่ะ
และคนที่ห้าน้องลูกเกดเขียวค่ะ
ค่ะ บังใครปะ
ซาริค่ะ
ตารู้
ซาลู
ซารุค่ะ ขอโทษค่ะ ซารุจังค่ะ
ตา ตาลิงตัวเบลเลอร์เลย
และที่เห็นนั่งไขว่ห้างค่ะ ใหญ่ ๆ อยู่ตรงนั้น บูลด็อกค่ะ
ยิ่งกว่านะ
ค่ะ และโชว์ต่อไปของพวกเราวันนี้นะคะ คือเพลงเว้นวรรคแกรนด์เดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ
ห้า
เชิญชมได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
One two three.
No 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 นี่ยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรัก
ลุยจังลุยจัง
นั้นไปก่อนไป No no
ลุยจัง
no ขอบายก่อน ตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ
กูเห็นฟาดิจัง สามเป็นการใหญ่
ยังไม่อยากรักใครไว้ในหัวใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ